อันนี้แล้ว นี่ครับแมวลายเสือ โอ้สวยงามน่ารักอีกแบบหนึ่ง ลายเหมือนลายเสือเลยนะครับ หาดูได้ยากเหมือนกันนะครับนานๆที เรา เข้าใกล้ไม่ได้นะครับเข้าใกล้เขาจะวิ่งหนีนะครับแต่ว่าผมจะซูมให้เห็นใกล้ๆนะครับ ครับแมวลายเสือ เป็นแมวที่ น่ารัก อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ไม่ออกมาเหรอ ตอนนี้เขา นั่ง พักอยู่ใต้ต้นในมะนาวนะครับ ต้นมะนาวที่อยู่ เป็นร่มเงาให้กับแมวลายเสือนี่นะครับ ดูที่ลาย ตามตัวเขานะครับลายเป็นเหมือนลายเสือเลยนะครับ ถ้าออก สีเหลืองหน่อยนี่ก็ เหลือง ลายสีดำนี่ก็เป็นลายเสือชัดเจนเลยนะครับแต่อันนี้ ไม่ได้ออกสีเหลืองนะครับ แต่ลายนั้นลายเหมือนเสือเลยนะครับ เป็นความน่ารักของสัตว์เลี้ยงนะครับที่เป็นสัตว์เลี้ยงที่เป็น แมวนะครับที่เป็นสัตว์เลี้ยงที่ คนที่ชอบเลี้ยงแมวนะครับ ผมก็เลยถ่ายภาพมาให้ท่านผู้ชม ที่รักแมวนะครับมา เก็บไว้ชมนะครับ ความสวยงามของแมวลายเสือนี้นะครับ อันนี้ ครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมใกล้ๆนะครับของแมวลายเสือ แต่ถ้าตัวใหญ่อย่างนี้ก็น่ากลัวครับ <laughs> นี่ความน่ารักของเขานะครับ ลายน่ารักจริงๆ ไม่ยอมออกไปไหนเลยอยู่ใต้ต้นมะนาวเนี่ย ไม่ยอมออกไปไหนเลย แมว แมว เราเข้าใกล้ หลบแล้ว นี่ครับ ถ่ายเห็นลูกมะนาวด้วย เขาหลบอยู่เขากลัวคนนะครับ ปกติแมวเนี่ยจะไม่ค่อยกลัวคนนะ แต่ว่า ผม เห็นแมวตัวนี้แล้ว เขากลัวคนนะครับ ถ้าเข้าไปใกล้นะเขาก็จะวิ่งหนีนะครับ ตอนนี้เขาหลบอยู่ด้าน หลัง ต้นมะนาวนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ แมวน้องแมวมานี่แล้ว น้องแมว น้องแมว นี่แล้ว นี่แล้ว ไม่ต้องกลัว มานี่แล้วแล้วเจ้าหาให้กินแล้ว ครับ น้องแมว ปกติน้องแมวจะไม่ค่อยกลัวคนนะครับ แต่วันนี้เราเอาอาหารเม็ดมาให้แต่ว่าน้องแมว ไม่กล้าเข้าไปกินนะครับ ปกติน้องแมวเนี่ยจะ ชอบ เข้ามาหาคนนะครับ ผมจะลองเข้าไปใกล้ๆนะครับ ว่าน้องแมวเขาจะ กลัว หรือว่าตื่นตระหนกหรือเปล่าครับแต่ว่าจะค่อยๆเดินเข้าไปนะครับ น้องแมวลายเสือนะครับ ตอนนี้เขาก็มองดูผมว่าเอ๊ะตอนนี้ผมทำอะไรอยู่ ตอนนี้กำลังถ่ายวิดีโอเพื่อจะให้ท่านผู้ชมชมความน่ารักของน้องแมวนะครับที่เป็นลายเสือ ตอนนี้ผมอยู่ที่ระยะประมาณ2 เมตรครึ่งนะครับ เดี๋ยวจะลองเข้าไปทีละนิดนิดอย่างช้าๆนะครับ เพื่อไม่ให้น้องแมวตื่นตระหนกกลัว ครับ อ้าว นี่ไงครับลายเสือ ผมเข้าใกล้ได้แค่2 เมตรนะครับตอนนี้เขาก็เดินออกไปแล้ว ครับ นี่ลายสวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย เดินไปเลยโอ้โห แมวลายเสือสวยสวยสวย แมว แมว หลบเข้าไปในโพรงป่าแล้ว หายไปไหนแล้วเนี่ย แมวออกมานี่แล้ว แมว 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 ไปไหนละ นี่ครับแมวลายเสือ ที่เป็นลายที่สวยงามมากเลยนะครับ หรือเขาเรียกว่า แมวสายพันธุ์เบงกอลเหมือนกันครับ แมวสายพันธุ์เบงกอลนะครับ เป็นลายเสือที่สวยงามมาก อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ แต่ว่า เราไม่รู้ว่า เขามาจากไหนนะครับ น่าจะมีเจ้าของ แต่ตอนนี้เขาก็มาอยู่แถวๆอยู่ใกล้ๆบริเวณที่เราให้อาหารนี่นะครับ แต่ เดี๋ยวเราก็จะรอว่าเขาจะกลับมาเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็จะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมต่อไปนะครับ นี่ครับเขาออกนอกรั้วนะครับ ไปอยู่ด้านล่าง เราไม่สามารถที่จะไปถ่ายใกล้ๆ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับโหสวยงามมากเลยนะครับ แมว สาย พันธุ์เบงกอลหรือว่าแมวลายเสือนี่นะครับ ผมอยากถ่ายใกล้ๆให้ท่านผู้ชมได้ชมความสวยงาม แต่ว่า เขา ไม่ยอมที่จะให้เราเข้าใกล้เลยนะครับ เข้าใกล้ได้ประมาณแค่2 เมตรเขาก็วิ่งหนีแล้ว อาจจะยังไม่เคยคุ้นเคยกับเขานะครับ แมว เดินเข้าป่า ลกไปแล้ว เราคงจะต้องรอให้เขากลับเข้ามานะครับ แล้วเราจะได้ภาพสวยๆให้ท่านผู้ชมได้รับชม กันนะครับ